มื้ออาหารแสนสุขของเราเมื่อวานนี้นะครับเราทำเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลตครับเพื่อจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจถึงหลักการทำเค้กชิฟฟ่อนอย่างลึกซึ้งเลยวันนี้เราจะปรุงอีกครั้งหนึ่งเลยรสชาติที่แตกต่างครับกับเค้กชิฟฟ่อนแยมราสป์เบอร์รี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะทำเค้กชิฟฟ่อนนะครับเมื่อวานนี้เราทำรสช็อกโกแลตไปแล้ววันนี้ผมจะทำรสราสป์เบอร์รี่นะครับใช้ไข่สี่ฟองเหมือนเดิมเลยครับ อ่าเราก็จะต้องมาแยกนะฮะแยกไข่ขาวและไข่แดงขั้นตอนนี้สำคัญมากๆครับคุณผู้ชมครับนอกจากที่ว่าเราต้องพยายามไม่ทำให้ไข่แดงแตกลงไปผสมกับไข่ขาวแล้วนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็สำคัญครับอุปกรณ์ของเราไม่ควรจะมีคราบไขมันถ้าอุปกรณ์ของเรามีคราบไขมันเนี่ยครับมันจะทำให้การขึ้นตัวของไข่ขาวไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับเอาละเราแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับทีละฟองอ่าไข่ขาวผมใส่ลงไปในโบสีขาวอ่าไข่แดงใส่ลงไปในโบสีเหลืองนะครับในการทำเค้กชิฟฟ่อนรสราสป์เบอร์รี่นะครับเพื่อให้ได้รสชาติเน้นๆของราสป์เบอร์รี่เนี่ยเราก็มีทางเลือกสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือใช้ราสป์เบอร์รี่สดครับใส่ลงไปในไข่แดงใส่น้ำตาลลงไปนะครับอันที่สองแทนที่เราจะใช้ราสป์เบอร์รี่สดกับน้ำตาลเราสามารถประหยัดแล้วก็ได้รสชาติที่เข้มข้นของราสป์เบอร์รี่โดยการใช้นี่ครับ แยมรสราสป์เบอร์รี่ครับแยมราสป์เบอร์รี่ที่ผมใช้เนี่ยความโดดเด่นของเขาก็คือว่าเขามีเนื้อผลไม้เนี่ยที่เยอะมากทีเดียวนะครับเราจะใช้ทั้งหมดประมาณ สาม ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับหรือประมาณห้าสิบกรัมนะฮะผมจะเอาไปปั่นกับน้ำมันก่อนนะฮะซึ่งตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอีกจุดเด่นของเขาก็คือเขาเป็นน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นแล้วก็มีรสเป็นกลางนะครับดังนั้นเวลาที่เรามาทำเค้กเนี่ย รสชาติของตัวเค้กของเราไม่ว่าเป็นรสราสเบอร์รี่เป็นรสของไข่เนี่ยจึงมีความโดดเด่นนะครับเราใช้น้ำมันรำข้าวอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับแถมส่วนประกอบของน้ำมันรำข้าวยังช่วยทำให้เค้กของเรานุ่มอีกด้วยนะครับใช้กลิ่นราสเบอร์รี่อีกประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วก็มีนมสดนะครับ เราก็เอามาใส่รวมกับส่วนประกอบไข่แดงครับผม หลังจากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่ผงฟูหนึ่งช้อนชาลงในแป้งเค้กเกลือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนให้พอเข้ากันดีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะล่อนใส่ลงไปในส่วนประกอบหลักของเราครับ แล้วก็คนส่วนประกอบให้เข้ากันนะครับ เอาละนี่นะฮะเราก็ได้ส่วนประกอบของไข่แดงและราสเบอร์รี่ออกมาลักษณะนี้ครับส่วนที่เหลือนะครับก็ได้แก่ไข่ขาวน้ำตาลนะครับและเราก็จะใส่ cream of tartar เล็กน้อยลงไปใน ไข่ขาวนะครับ ตีไข่ขาวกับ cream of tartar เหมือนเดิมเลยครับ พอส่วนผสมเริ่มฟูแล้วนะครับ เราใส่น้ำตาลลงไปทีละช้อนครับ เอาละ เราก็จะนำส่วนประกอบของไข่ขาวมาผสมกับส่วนประกอบหลักนะครับ ใส่ลงมานิดนึงก่อนนะฮะไม่ต้องเยอะ ครั้งแรก เพื่อทำให้ส่วนประกอบหลักของเราเนี่ยมีลักษณะที่เบาลงครับ เมื่อเบาลงแล้วเราใส่ไข่ขาวที่เหลือลงไปเลยครับเตาอบพลเปิดไว้แล้วนะครับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสครับ ตะล่อมส่วนประกอบเค้กให้เข้ากันดีนะฮะสีจะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับถ้าใครอยากจะได้สีแบบแดงเข้มกว่านี้ใส่สีผสมอาหารไม่ว่ากันนะครับ เตรียมส่วนประกอบมาใส่ในพิมพ์ชิฟฟ่อนครับ เขย่านิดหนึ่งนะครับเคาะพิมพ์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วเราก็นำเข้าเตาอบ ใช้เวลาไม่นานครับอบให้เค้กชิฟฟ่อนของเราสุกดีเป็นเวลา สี่สิบ นาทีครับ เอาละล่ะ ว้าว เค้กชิฟฟ่อนของเราสีสวยดีแล้วครับถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้ให้เขาเย็นลงยุบแน่นอนครับการที่จะไม่ให้เค้กชิฟฟ่อนยุบเราก็ต้องคว่ำนะครับนั่นเป็นดีไซน์ที่เขาออกแบบมาให้มีปล่องตรงกลาง เราพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องในลักษณะตีลังกาแบบนี้แล้วเค้กชิฟฟ่อนของเราจะไม่ยุบลงแม้แต่น้อยเลยครับ พอเค้กของเราเย็นแล้วนะครับ เราก็จะเอาออกจากพิมพ์ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นเค้กง่ายๆนะครับดังนั้นเราเสิร์ฟง่ายๆเลยครับผม โรยไอซิ่งให้ทั่ว อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับผลว่าเราลองมาดูเนื้อสัมผัสด้านในกันดีกว่านะครับว่า เนื้อของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เค้กชิฟฟ่อนนะฮะ ทานง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วหรือเราจะเสิร์ฟคู่กับผลไม้สดก็เข้ากันได้ดีเหลือเกินนะครับว้าวนี่นะฮะ เนื้อก็จะเบานุ่มและก็เนียนมากทีเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับความอร่อยที่มากับสีชมพูอ่อนๆครับและนี่ก็คือเค้กชิฟฟ่อนแยมราสเบอร์รี่ครับ แฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารนะครับและไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับดูจบแล้วกดปุ่ม subscribe ได้เลยครับ